สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเชื่อมต่อ DNA ด้วย เอนไซม์ไลเกสจากการตัดสาย DNA ของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างกัน จะนำมาเชื่อมต่อกันได้ด้วยเอนไซม์ DNA ไลเกสซึ่งสามารถเร่งปฏิกิริยาการสร้างพันธะโคเวเลนต์ระหว่าง 2 โมเลกุลของ DNA ให้เชื่อมต่อกันได้จากการตัดและการเชื่อมต่อสาย DNA ทำให้เกิดสาย DNA สายผสมขึ้นตามภาพนะครับ การตัดยีนทั้งสองต้องตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ และที่สำคัญต้องตัดยีนทั้งสองด้วยเอนไซม์ชนิดเดียวกัน เพื่อให้ยีนทั้งสองเชื่อมต่อกันได้ พอตัดแล้วจะเห็นได้ว่าปลายของยีนทั้งสองที่ตัดนั้นเป็นปลายเหนียว ซึ่งเป็นปลายที่ง่ายต่อการต่อ เมื่อเรานำยีนที่ตัดมาต่อกันจะเห็นได้ว่าปลายของยีนประกอบด้วยเบสคู่สมทำให้เชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดาย แต่การเชื่อมต่อของยีนทั้งสอง จะไม่เชื่อมต่อกันได้อย่างถาวรเลย ถ้าไม่มีเอนไซม์ไลเกสเป็นตัวเชื่อมต่อ เพราะเอนไซม์ไลเกสเปรียบเสมือนกาวที่ใช้ยึดเกาะยีนทั้งสองไว้ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ